ท่านญาติโยม สาธุชนศิษยานุศิษย์ ที่สอบถามมา ว่าวันพรุ่งนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา จะทำอะไรบ้าง ก็ต้องบอกไปว่าขอขอบอกขอบใจในไมตรี ที่ยังระลึกถึงกันอยู่ตามธรรมเนียม ของแบบ คนไทย รู้ พระคุณแล้วก็ตอบแทน เป็นความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันในฐานะ ศิษยานุศิษย์ผู้เคารพนับถือกันเป็นเรื่อง เฉพาะบุคคลไป การวันเวียนว่ายการ วันเกิดได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกปีหนึ่งในวาระพรุ่งนี้ 25 นั้น ก็จะ ทำบุญ เลี้ยงพระ ตามธรรมเนียม ที่เคยปฏิบัติมา ไม่ได้ทำอะไรให้พิเศษ และก็ทำทาน ให้ของวัตถุสิ่งของแก่ผู้ มีรายได้น้อย และคนแก่ ที่ อยู่ลำบากสักนิดหนึ่ง ให้สงเคราะห์ วัตถุทาน ตามกำลังที่มี สิ่งเหล่านี้ ซึ่งอาตมาเคยชี้แนะ สั่งสอน บรรดาศิษยานุศิษย์อยู่ตลอดเวลา ว่าในทาน ก็ต้องทำบำเพ็ญ ไม่ว่าจะอยู่ในวันละใด ไม่ว่าจะอยู่ในวัน นะใด อยู่ในเพศใด อายุเท่าไรวัยใดไม่จำเป็น แต่เมื่อถึงข่าวนักขัตฤกษ์สมัยมงคล แต่ละครั้งชีวิตของตนเอง โดยระลึกทำง่ายแหละวันเกิดนี่ วันเกิดนี่ให้กระทำเพื่อระลึก ถึงพระคุณบิดามารดา ผู้เป็นปัจจัยการชีวิตของเรา เมื่อเวียนมาถึงเราก็ได้ระลึกถึงคุณูปการของผู้เป็น พ่อแม่ ที่ให้ กำเนิดก่อเกิดชีวิตเรามา วันเช่นนี้ต้องเป็นวันที่ทำบุญ และบำเพ็ญกุศล อุทิศไปให้พ่อแม่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่พ่อแม่ยังดำรงคงไว้ ก็ให้ ดูแล นำดอกไม้ธูปเทียน เสื้อผ้าไปกราบไหว้ขอพร ไม่ใช่ว่าวันเกิดของเราเวียนมาถึงแล้วไปสั่งขนมเค้กมากินกันจัดปาร์ตี้กันใหญ่โต แต่ลืมบุพการีเบื้องต้นคือพ่อและแม่ ผู้ให้ชีวิต เรามีได้ทุกวันนี้ เรามีชีวิตได้ทุกวันนี้ ในชีวิตของเรานี้ เลือดแม้แต่ละหยด เนื้อแม้แต่ละก้อน กระดูกแม้แต่ละชิ้น ในสารพังร่างกายของเราทุกคน ได้มาจากพ่อได้มาจากแม่ และพ่อแม่ก็อยู่กับเราตลอดเวลา พ่อแม่ไม่ได้ไปไหน แม้นพ่อแม่จะถึงชีพวายชนไปแล้ว แต่เลือดเนื้อที่ท่านให้มา ชีวิตที่ท่านให้มาก็ยังอยู่กับเรานี่แหละพ่อแม่ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ถึงนักขัตฤกษ์ เวียนมาบรรจบ ตามพุทธคตินิยม ก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ตามสมควร แก่อัตภาพของตน ไม่ทำจนมากมายไม่ทำจนเหลือเฟือไม่ทำจน เกลิกทำแต่พอดี หนึ่ง ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์องค์เจ้าสัก5 รูป 10 รูป ทำทานแก่ผู้ยากไร้อีกสัก10 ท่าน ซื้อของกินของครัวของใช้ ของบริโภคอาหาร ให้ได้สัก คนละชุดละชุดประมาณสัก10 ชุด15 ชุดก็แล้วแต่ เท่าที่เราจะทำได้ ส่วนนอกนั้น อาหารที่ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้ว สิ่งที่นอกเหนือนั้นถือว่าเป็นมงคล ก็ มาร่วม รับประทานกันตาม ภาษาลูกศิษย์ ลูกหา ศิษยานุศิษย์อยู่ใกล้อยู่ไกล ก็ทำลักษณะนี้ที่สำคัญที่สุด ในวันเกิดของครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่เวียนมาถึงเราก็จะต้องทำตัวทำตนทำจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้วทั้งกายวาจาใจ ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ครบถ้วนบริบูรณ์ เพื่อจะเป็นเนื้อนาบุญ และเป็นพลังหนึ่ง เข้ามาหนุน เป็นพลังให้แก่ตอบแทนพระคุณของครูบาอาจารย์ ก็ย่อมได้อยู่ อันนี้เป็นหลักสำคัญ บางคน วันเกิดของตัวเอง จัดใหญ่โตกินใหญ่โตปาร์ตี้กินเลี้ยงกันโน่น มากมาย บางรายเมามากไปจนตาย ในวันเกิด บางคนขับรถรีบร้อนขาดสติ เกิด อุบัติเหตุ อันนี้ เพราะฉะนั้นจงทำความดีอย่าลืมหลงสติ มีสติอยู่ตลอดเวลา ในการทำดีในการทำบุญในการประกอบกิจกุศล ให้ถึงพร้อมไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ จะต้องมีสติและสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา มีสติระลึกได้ก่อน คิดคำพูด มีสัมปชัญญะรู้ตัวทุกขณะจิต ที่กำลังทำอยู่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องทำ และที่ของจะฝาก แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา สาธุชนผู้เลื่อมใสศรัทธาเป็นเฉพาะส่วนตัว หรือผู้ได้ยินได้ฟัง ในนานาสารธรรมในภาคบ่ายวันนี้ การบำเพ็ญวันเกิดเนี่ย วันเกิดของเราคือวันเจ็บปวดของพ่อแม่ พ่อแม่อุ้มท้องเรามา9 เดือน ต้องทนทุกข์ยากลำบาก ทำให้พ่อแม่จะกินจะนอนจะลุกจะเดินจะเหินก็ลำบากโดยไม่เป็นปกติ ของที่จะกินของอยากบริโภคก็ไม่ได้กินไม่ได้บริโภค เพราะสิ่งใดที่เผ็ดร้อนสิ่งใดที่เป็นของ จะทำให้บุตรในครรภ์ต้องอันตรธานพ่อแม่ก็ไม่จะไม่รับประทานและจะไม่กลืนกินสิ่งเหล่านั้นลงไป ระหว่างที่เราอยู่ในครรภ์พ่อแม่เนี่ย นั่งก็ลำบากเดินจะลุกจะเดินจะเหินก็ลำบาก เพราะท้องโตขึ้นทุกวันทุกวัน อาตมาเคยอุปมาอุปไมยไว้ว่าเย็บถุง ผ้าก็สักถุงหนึ่งกว้างสักคืบ ยาวสักศอกผูกมัดเอวไว้ แล้วหยิบเอาก้อนอิฐใส่วันละก้อนวันละก้อนวันละก้อนจนกว่าถุงนั้นจะเต็มแล้วก็ผูกไม่เวลานอนก็ไม่เอาออกเวลากินก็ไม่ออกเวลาทำอะไรก็ไม่ออกจำนวน9 เดือนทำไว้อย่างนี้แหละแล้วจะรู้สึกว่าผู้เป็นแม่ของเรา เป็นมารดาของเราเนี่ยลำบากขนาดไหนระหว่างที่อุ้มท้องเรามา เมื่อเราเกิดคลอดเคลื่อนมาแล้วก็จะอยู่ในการอุปการะเลี้ยงดูของพ่อแม่ ไอ้ชนิดยุงแม่ไต่ไรแม่ตอม เติบโตขึ้นมาแล้วจะกินอะไรจะไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่ทำได้หมดแหละสำหรับลูกของตน ความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดคือความรักของพ่อแม่ ขณะที่เจ็บไข้ได้ป่วยหายใจไม่ออกพ่อแม่ก็จะใช้ปากดูดน้ำมูกทิ้ง ขณะที่นั่งทานข้าวอยู่นั่งกินข้าวอยู่ลูกถ่ายอุจจาระปัสสาวะแม่ก็เช็ดและ กินไปจนจบก็ไม่ได้รังเกียจ แต่เวลานี้มีลูกบางพวกมีลูกบางคนมีบางลูกบางกลุ่ม กับรังเกียจแสดงอาการรังเกียจพ่อแม่ในยามแก่วัยชราน้ำมูกน้ำลาย อุจจาระปัสสาวะจะนั่นรู้สึกจะแสดงความรังเกียจไม่รู้จัก คนเรานี่จะไม่รู้จัก บุญคุณ ผู้มีบุพการีคุณเช่นดังมารดาบิดานี้แล้ว ชีวิตก็จะหาความเจริญไม่ได้เลย พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาให้ชีวิตลูกมาเนี่ย อาตมาเคยพูดอยู่ประจำ บางคนมาพูดให้อาตมาฟังว่า พ่อแม่ไม่มีสมบัติมาตรฐานอะไรให้ลูกเลยให้ผมเลย หลวงพ่อ ต้องมาหาเองต้องมาดิ้นเองเอาเอง ต้องมาสร้างเนื้อสร้างตัวเองอาตมาก็เลยถามว่าไอ้มือที่ใช้อยู่ทุกวันนั่นน่ะ ใครให้มา ไอ้เท้าที่เดินทุกวันไอ้หัวที่คิด ทุกอย่างรวมแล้วในสารพังร่างกายของเธอทั้งหมดเนี่ย เธอได้มาจากไหน พ่อแม่ให้มาหมดแล้วให้ของสำคัญมาหมดแล้วนี่ นอกจากจะให้ชีวิตและให้เครื่องมือทำมาหากินมาด้วยให้มันสมองมาไว้สำหรับคิดสำหรับทำเป็นคอมพิวเตอร์ชนิดดีเอาให้เรามาด้วย แล้วอีนั้นไม่ใช่ ให้สิ่งที่คนอื่นให้ไม่ได้ให้ไม่ได้นะ สิ่งที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยคนอื่นให้ไม่ได้ พ่อแม่ให้ชีวิตคนอื่นให้ชีวิตเราได้เลย แม้นว่าพ่อแม่จะไม่เป็นประดุจดังเหมือนคนอื่น แต่พ่อแม่มีแต่ความจริงใจ มีแต่ความรักอย่างบริสุทธิ์ จะให้สิ่งใดให้อย่างบริสุทธิ์ ให้ด้วยความรักให้ด้วยความปรารถนาดี กลัวลูกจะไม่มีกินกลัวลูกจะไม่มีใช้กลัวลูกจะลำบากยากจน พ่อแม่ก็จะมอบให้ ส่วนพวกเรานี่รักท่านบ้างไหมล่ะ ตอบแทนอะไรท่านนั่นบ้าง มีคนถามมาว่าถ้ารักพ่อแม่แล้วจะทำอย่างไรตอบแทนอย่างไร การรักพ่อแม่การจะตอบพระคุณพ่อแม่คือตั้งตัวตั้งตน ให้มีสัมมาทิฏฐิ ดำริที่ชอบประกอบด้วยธรรม คิดก็ถูกทำก็ถูกพูดก็ถูกดำรงชีพอยู่ในให้มีคุณธรรม ไม่เป็นธรรมไปค้าขายยาบ้าค้ายาเมา ไม่กระทำการใดที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิด กบินบ้านกบินบินเมืองอย่าทำลายวงตระกูล ทำตัวเป็นเด็กดีเป็นอภิชาติบุตร อย่างน้อยเป็นลูกที่ดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่ เรียนหนังสือก็ตั้งใจเรียนทำงานก็ตั้งใจทำ มีลูกมีหลานไปแต่งงานแล้วก็ไปรับผิดชอบภรรยาครอบครัวและลูกเต้าเลี้ยงดูแลให้ดีเท่านี้ ก็พอแล้ว แต่บางคนไม่อย่างนั้น โตก็เลยยังเป็นภาระพ่อแม่เอาลูกมาให้เลี้ยง หนำซ้ำยังให้พ่อแม่กู้เงินกู้ทองหาทุนเอาไปให้อีก เรียกว่าเลี้ยงไม่รู้จักโต อันนี้เป็นระบบของบางคนนะเป็นลักษณะนี้พ่อแม่เลี้ยงไม่รู้จักโต จนสมบัติมาตรฐานพ่อแม่ที่มีอยู่ให้ไปก็ให้แล้ว ส่วนที่เหลืออยู่ก็ไปตั้ง ธนาคารเอาเงินกอบกู้ไปใช้แล้วก็ หมดไปหมดไป พ่อแม่เนี่ยให้ด้วยอาการที่บริสุทธิ์และปรารถนาให้ลูกของตนนั้นพ้นทุกข์ไม่ให้ลูกลำบาก จะหาบุคคลสองประเภทพ่อเช่นพ่อแม่นี่จะหาที่ไหนได้ล่ะหาไม่ได้ เราไม่มีที่ไหนแล้วก็หาไม่ได้ด้วย ไม่มีน้ำใจใครที่จะบริสุทธิ์ดุจดัง พ่อแม่ พระพุทธเจ้าจึงยกย่องและสรรเสริญว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นพระพรหมของบุตรธิดาคือเป็นผู้ให้อย่าง บริสุทธิ์ พ่อแม่เป็นประดุจดัง เทวดาของบุตรธิดา คือเป็นผู้มีจิตใจอันประเสริฐสอนให้ทำทุกอย่างแล้วมีจิตใจเมตตากรุณามุทิตามีพรหมวิหารธรรมต่อบุตรลูกตลอดเวลา พ่อแม่นี้ เปรียบเสมือนกับอาหุนยะบุคคลของบุตรธิดา เป็นครูบาอาจารย์เป็นครูอาจารย์ที่สั่งสอน ให้ลูกรู้ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิด รู้ควรไม่ควรรู้โทษไม่เป็นโทษรู้ประโยชน์และเป็นประโยชน์พ่อแม่สอนให้กินสอนให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่สอนก่อนบุคคลอื่นใด ทีนี้พ่อแม่เป็นประดุจดังพระอรหันต์ของบุตรธิดา พ่อแม่จึงอยู่ในสถานะ ที่เป็น พระอรหันต์ พ่อพระแม่พระของบุตรธิดา เราจะต้องเคารพบูชา ไม่กระทำการใดลบหลู่ ไม่กระทำการใดที่จะถากถางด้วยวาจา ทำให้พ่อแม่ต้องเสียอกเสียใจ บางคนพ่อแม่พูดคำลูกพูดร้อยคำ ไม่ให้ความเคารพ แล้วย่ำยีจิตใจพ่อแม่ เหล่านี้ก็มี บุคคลไม่สืบวงตระกูล ไม่รักษาชื่อวงตระกูลไปเห็นตระกูลอื่นดีกว่าตระกูลพ่อ ไอ้อย่างนี้ เขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นอภิชาติบุตร เป็นบุตรที่ทำลาย ความรู้สึกของพ่อแม่ เราเกิดในตระกูลไหนก็จงพอใจโดยธรรมเนียมของไทย ก็ตระกูลของ บิดาเป็นชื่อตระกูลของตัวเองเป็น family ต่อไป อย่าไปเห่ออย่าไปนิยม เราเกิดมาตระกูลไหนเราลูกใครเราก็ลูกคนนั้นแหละ ถึงเราจะไปเป็นนามสกุลคนนั้นนามสกุลคนนี้จริงๆแล้วเราไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ จงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่เรามีวงตระกูลใดเรามีชื่อตระกูลใดมีชื่อ family ใดเราก็รักษา family ของบิดานั้นไว้ อย่าทำให้ท่านต้อง เจ็บปวด และ เศร้าใจ ว่าลูกเนี่ย ไม่ได้ใช้ไม่ได้สืบทอดวงตระกูลของพ่อ การธรรมเนียมของไทยเกิดลูกมาแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ นามสกุลฝ่ายพ่อ เป็นหลักสำคัญแม้แต่ภรรยาก็เช่นเดียวต้องใช้นามสกุลของสามี ไม่ใช่ไปใช้ของตัวเองมาตัวเองจะใช้อย่างไรก็ใช้ไปเพราะเราสมัครใจแล้วนี่จะมาเป็นชีวิตเดียวกันจะมาอยู่ร่วมกันเป็นทองแผ่นเดียวกัน เราก็จะต้องใช้ในสิ่งที่เป็นธรรมเนียม ที่เขาทำกันมา อย่าไปอุตริ อย่าไปคิดแผลงๆแต่แถวนอกแนว ให้มันเกิดความ ระคายเคือง จิตใจทำให้หมางกันไปเปล่าๆชื่อนามสกุลสำคัญแค่ไหน การกระทำของเรานี่สำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าว่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้น ไม่ว่าเราจะตระกูลไหนแต่พ่อเราก็คือพ่อเราแม่เราก็คือแม่เราต้องเคารพบูชากราบไหว้ และอย่าได้ ดูแคลน ด้อยค่าพ่อแม่ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ใช้วาจาอันเป็นวจีทุจริตหยาบโลน ใช้สิ่งที่ตะคอกตะคาก ทำสิ่งที่ ไม่เหมาะควรแสดงอาการ ของเปรตนะ พอโกรธพ่อแม่พอไม่พอใจพ่อแม่ก็แสดงเหมือนเปรตเหมือนอสุรกายเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ไอ้อย่างนี้เป็นลูกทรพีแหละไม่ใช่ลูกที่ดี เพราะฉะนั้นลูกที่ดีเนี่ย จะต้องเคารพจะกล่าวคำใดก็กล่าวให้เป็นสุภาษิต จะพูดคำใดก็พูดเหมือนมนุษย์ก็พูดกัน ไอ้ที่ทุกคนพูดชั่วพูดกระโจกกาเขาพูดกันได้ทั้งนั้นแหละแต่เขาไม่พูดเขาไม่ทำเพราะเขาสำนึกความเป็นคนเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ดี จะต้อง คิดในสิ่งที่ประเสริฐ กระทำในสิ่งประเสริฐเลิศกว่าคนทั้งปวงสัตว์ทั้งปวง และพูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่ประเสริฐเลิศทั้งปวง อย่าแสดงอารมณ์อย่าแสดงอาการไม่เคารพ พ่อแม่ มันจะเป็นอาการของเปรตอสุรกายไป มันจะเสียชาติเกิดว่าเราเกิดมาเป็นคน แต่ไปทำ กิริยาเช่นสัตว์เดรัจฉาน มันไม่เหมาะมันไม่ควรเดี๋ยวนี้สังคมเหล่านี้สังคมลูกเนี่ย สังคมไม่ค่อยรู้จักคุณพ่อแม่ บางคนเป็นใหญ่เป็นโตแล้วมียศเป็นนายพลมียศเป็นนายพันมีตำแหน่งเป็นเสนาบดีมีตำแหน่งเป็นผู้ว่านายอำเภอพ่อแม่ยากจนไม่กล้าออกงานออกการอายเขา แล้วมึงอายใครล่ะ ที่ได้ดิบได้ดีมาก็เพราะพ่อแม่นี่แหละ ที่ได้ดิบได้ดีมาจนทุกวันนี้ก็พ่อแม่นี่แหละ ที่ให้มา เลือดเนื้อยังได้กล่าวแล้วทุกอย่างที่ให้มาทุกวันนี้มีทุกอย่างนี้ก็เพราะพ่อแม่นี่แหละให้มา ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะประเสริฐกว่าพ่อแม่ ไม่มีใครในโลกนี้จะประเสริฐไปกว่าสิ่งที่ สูงสุดในชีวิตคือพ่อแม่ของเรานี่แหละ ฉะนั้นพ่อแม่นี่อยู่ในสถานะที่ดังได้กล่าวเลยสี่สถานนั่นแหละเป็นพระพรหมเป็นเทวดาเป็นครูอาจารย์เป็น พระอรหันต์ของบุตรธิดา ถ้าจะพรรณนาพระคุณของพ่อแม่เนี่ย บัณฑิตชนแต่โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่าให้เอาท้องฟ้าในมหาสมุทรมาเป็นกระดาษแผ่น เพื่อจะบันทึก พระคุณของพ่อแม่ เอาเขาพระสุเมรุที่สูงใหญ่ มาเป็นปากกา เอาน้ำในท้องสมุทรทะเลลึกมาเป็นน้ำหมึกพรรณนาจนหมดน้ำหมึกนั้นจนหมดแผ่นฟ้านั้นจนหมดปากกาเขาพระสุเมรุนั้นก็ไม่สามารถจะพรรณนาพระคุณของพ่อแม่ให้จบสิ้นลงได้ฉะนั้น พ่อแม่จึงมีพระคุณมีคุณูปการมากมายในโลกนี้ไม่มีใครจะเทียบปานได้ในโลกนี้ไม่มีใครเสมอเหมือนได้เท่ากับพ่อกับแม่ พ่อแม่จึง อยู่ในสถานะที่เราทุกคน จะต้องสำนึก ในพระคุณท่านท่านมีชีวิตอยู่ ก็ดูแลเลี้ยงดูท่านให้ดี ต้องชนิดว่าหล่อหลอมจิตใจของท่านอย่าทำลายจิตใจอย่าทำลายความปรารถนาดีของท่าน ต้องดูแลท่านให้ดี ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลเอาใจใส่ใส่ใจ ไม่ใช่ส่งเงินมาแล้วได้แล้วส่งเงินไม่ใช่ต้องเข้ามาดูแลมาปฏิบัติมาอาบน้ำ มาถูตัวมาซักผ้ามาดูแลให้ พอท่านล่วงลับไปแล้วก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลส่งไปให้ดูแลตอนเป็นเนี่ยได้บุญมากหลาย ทำศพเคารพซาก นั้นเป็นธรรมเนียม ได้บุญน้อยเพราะคนตายก็ไม่รู้เรื่องพ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยทำในอาการที่ท่านยังรู้เรื่องอยู่ ทำในอาการที่พ่อแม่รับรู้และเห็นสัมผัสได้ อันนี้แหละจะเป็น มหากุศลอันใหญ่หลวงสำหรับลูกทุกคน ลูกทุกคนหวังความเจริญ ก็จง เตือนตนว่าอย่าลืมตัวลืมตนจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นายกนายขอไม่ใช่พ่อแม่เรา คนที่เป็นพ่อแม่เรานี่ประเสริฐสุดสำหรับชีวิตเรา เรามีวันนี้เพราะพ่อแม่ให้มา เราไม่ต้องเป็นลูกเศรษฐีหรอกไม่ต้องเป็นลูกเศรษฐีไม่ต้องเป็นลูกนายพลไม่ต้องเป็นลูกนายพันไม่ต้องเป็นลูกรัฐมนตรีหรือไม่ต้องมีวรรณะสูงใดหรอกเราพอใจพ่อแม่ของเรานี่แหละ พ่อแม่ก็คือพ่อแม่เป็นอื่นไปไม่ได้ ลูกก็คือเป็นลูกจะเป็นอื่นไปไม่ได้ ต้องทรงความจำอย่าหลงตัวหลงตนอย่าไปทำให้มันเกิดวิปริต คนเหล่าใด ไม่รู้จักคุณบิดรมารดา ไม่รู้จักพระคุณพ่อแม่ ผู้มีอุปการะเบื้องต้น ก่อนชนอื่นใด บุคคลเหล่านั้นลูกเหล่านั้นย่อมหาความเจริญสุขไม่ได้ นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดี จะมียศมีทรัพย์มีเงินมีทองขนาดไหนก็ช่างเถอะ แต่ถ้าไม่รู้จักคุณของพ่อแม่ไม่รู้จักคุณของคนเนี่ย มหาความเจริญไม่ได้และเป็นคนดีไม่ได้ด้วย คนดีต้องรู้จักพระคุณผู้มีอุปการะคุณ สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย มีมานพที่จะมาขออุปสมบทในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า จะแสดงให้ปรากฏว่า พระอานนท์เนี่ย เป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณเพียงข้าวหนึ่งทัพพี ก็ถามว่าพราหมณ์ผู้นี้จะมาขอบวช พระภิกษุที่นั่งที่นี้ใครเคยได้รับอุปการะคุณต่อพราหมณ์ผู้นี้บ้าง พระสารีบุตรก็บอกว่าข้าพุทธเจ้าได้รับบิณฑบาตทานหนึ่งทัพพีพุทธเจ้าค่ะ เพียงข้าวหนึ่งทัพพีนี่แหละพระอรหันต์เช่นอัครสาวกเบื้องขวาเช่นพระสารีบุตรยังรับและสำนึกได้ และพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้พระสารีบุตรอุปสมบทให้พราหมณ์ผู้นั้นอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ชี้แนะบ่งบอก ในด้านศาสนาพระพุทธเจ้าบอกทุกกระเบียดนิ้วเรื่องความกตัญญูรู้คุณนี้ การกตัญญูรู้คุณ ผู้ที่มีอุปการะเช่นพ่อแม่ไม่หวังประโยชน์ตอบแทนใดๆจากเรา แต่หวังความชื่นชมความยินดีในความสำเร็จของลูก แค่นั้น เราก็เป็นลูกที่ดีก็ต้องดูแลท่านเอาใจใส่ท่าน ในขณะมีชีวิตอยู่ก็ไปดูไปแลอยู่ไกลหน่อยก็พยายามมา เพราะวันหนึ่งเนี่ยท่านจะต้องจากเราไป พอถึงเวลาจากไปแล้วไม่ต้องมาทำศพทำอะไรใหญ่โตหรอกไม่มีประโยชน์เพราะท่านไม่รู้เรื่องแล้วตายแล้วคือจบกัน ในด้านสายตาในด้านสัมผัสในด้านจิตใจมันหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรให้พ่อแม่มีความสุขทำในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ และพ่อแม่ยังเห็นพ่อแม่ยังกินได้ ยังสัมผัสได้ยังพูดได้ อันนี้จงทำ อย่าไปให้ทีหลังเหมือนคนเนี่ย ไปสรรเสริญคนทำดีไปสรรเสริญตอนตายแล้วสรรเสริญทำไม คนตายไม่รู้เรื่องทำไมไม่สรรเสริญก่อนทำไมไม่ให้ก่อน เพราะฉะนั้นการสรรเสริญการให้รางวัลหรือแก่บุคคลใดๆก็แล้วแต่ต้องให้ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่ เว้นแต่ว่า เป็นเหตุสุดวิสัยที่เขาไม่ได้อยู่เราก็ต้องประกาศเกียรติคุณเขาปรากฏในแก่สังคมโลกนั้นว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองและพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น ดังได้กล่าวนานาสารธรรมพูดคุยกับบรรดาลูกศิษย์มามากมายก็เพื่อที่จะให้สติแก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายว่าจงดูแลพ่อแม่ให้จงดี เอาใจใส่หล่อหลอมจิตใจท่านอย่าไปกล่าวถ้อยคำอันใดที่ทำลายจิตใจท่าน และอย่าไปแสดงกิริยาท่าทางอันไม่เคารพ และแสดงกิริยาอาการ สถุนใส่พ่อแม่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีงามเป็นสิ่งจะทำพาให้ชีวิตเราเนี่ยตกอับต้อยต่ำและหาความเจริญไม่ได้ เพราะพ่อแม่นี้สูงสุดที่เราจะต้องเคารพบูชาเป็นพระในบ้านเป็นพระพ่อพระแม่ในบ้านนี่แหละ ถ้าไม่มีท่านสองคนเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะมีณวันนี้ ดังอธิบายในคล้ายวันพรุ่งนี้จะวันเกิดที่ทุกคนถามมาก็ขอให้ทุกคน เป็นลูกศิษย์ที่ดีเป็นคนที่ดีถ้าเป็นชาวพุทธก็เป็นชาวพุทธที่ดี ให้รู้คุณพระพุทธศาสนารักพระพุทธศาสนาก็นำหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไปประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนนั้น ชีวิตเราก็จะได้เจริญ ถ้ารู้คุณของ แผ่นดินประเทศชาติบ้านเมืองของเรา มาตุภูมิเกิดก็จงอย่ากระทำอะไรในคดในข้อในงอในกระดูก อย่าไปโกงชาติอย่าไปโกงแผ่นดินอย่าไปก่อโกยประโยชน์เอามาเพื่อตนความหายนะมันจะตามมา บรรพชนของเราแม้แต่พระมหากษัตริย์พระราชาธิราชเจ้าทุกยุคทุกสมัย สละพีชีพเพื่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกหลานเหลนไทยได้อยู่อาศัย ทุกปัจจุบันนี้ ถ้ารู้คุณของครูบาอาจารย์ก็ตอบแทนด้วยการ เชื่อฟังคำสั่งสอนท่านและก็ปฏิบัติตาม อันนี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้อง ถ้าเป็นผู้มีรู้คุณ ภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์พระผู้เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งแผ่นดินเพื่อในการหล่อหลอมให้เป็นปึกแผ่น ให้คนไทยทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ ทุกศาสนาให้มารวมพลังกันเป็นสามัคคีเป็นแผ่นเดียวกัน แล้วอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก โดยไม่มีอคติต่อกัน จงตั้งใจทำในสิ่งที่มันดีในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าไปสร้างความแตกแยก อย่าไปยกตน ข่มเหง เสียดสี ด้อยค่าผู้อื่น มนุษย์ชีวิตทุกคน มนุษย์ของคนที่เกิดมาเนี่ยชีวิตของคนทุกคนเนี่ย มีอิสระ เป็นของตนเอง มีความเสมอภาคกันด้วยความเป็นมนุษย์ ไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำถ้าจะสูงจะต่ำก็เพราะมโนธรรม คนมีมโนธรรมสูงเรียกว่าคนสูง สูงด้วยคุณค่าส่วนคนที่มีมโนธรรมต่ำเนี่ยเรียกว่าผู้ด้อยเป็นสถุน ฉะนั้น เราทุกคนเกิดมาในเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนาหรือไม่นับถือก็ตาม ก็จงเป็น ผู้ที่มีคุณธรรม เพื่อยังชาติยังศาสนายังสังคมให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยกันด้วยความสวัสดีปรารถนาดีต่อกัน นานาสารธรรม เทศนาเนื่องในวันคล้ายวันเกิดในพวกนี้จะถึงมา ก็ขอท่านญาติโยมจงได้รับอนุโมทนาบุญจงทุกท่านทุกคนเทอญ